ครับสวัสดีครับองค์นี้ครับองค์นี้ชินราชอินโดจีนนะครับชินราชอินโดจีนพิมพ์ต้อ นะครับ นะเลี่ยมทองพร้อมใช้นะครับ นะชินราชอินโดจีนเนี่ยก็คือจัดสร้าง หล่อกันที่วัดสุทัศน์นะครับปีพ.ศ. 2485 นะครับยุคช่วงสงครามอินโดจีนนะอันนี้เพื่อให้ประชาชนเป็นขวัญกำลังใจให้ประชาชนได้เช่าบูชาแล้วก็แจกจ่ายทหารที่ไปออกศึกสงครามนะฮะ องค์นี้สวยสมบูรณ์นะผิวพรรณวรรณะดูง่ายนะฮะเห็นไหมฮะผิวพรรณวรรณะเนี่ยดูง่ายเลยก็คือออกผิวมะละนะครับ ออกผิวมะละยังเห็นมีน้ำทองอยู่นะครับ ผิวมะละมีน้ำทองอยู่นะครับเดี๋ยวส่องซูมนิดหนึ่ง นะครับเห็นไหมฮะ โอ้เห็นน้ำทองสวยงามตรงนี้องค์นี้นะครับ นะครับมีคราบเบ้านะเห็นไหมคราบเบ้าดินไทยก็ยังมีอยู่ให้เห็นอยู่โดยทั่วนะครับ น้ำทองพื้นผิวเป็นผิวมะละและมีน้ำทองติดสวยนะครับ นะดูด้านหลัง นะครับ สวยงามอันนี้พระแท้ดูง่ายฮะจริงๆดูจริงๆไม่ต้องส่องเนี่ยก็ดูเห็นแท้ตาเปล่าอันนี้ที่ผมส่องให้ท่านดูให้ท่านเห็นคราบเบ้าครับอะไรบ้างยังเห็นน้ำทองบ้างนะมีเห็นน้ำทองอยู่บ้างปะปายนะฮะผิวผ่านกาลเวลามาค่อนข้างเยอะนะครับใกล้ๆ100 ปีแล้วจริงๆอายุอานามก็ใกล้ๆ100 ปีนะครับนะฮะ นี่คือชินราชอินโดจีนพิมพ์ต้อนะครับ เลี่ยมทองพร้อมใช้งานผมรู้สึกว่าองค์นี้เราจะมีใบเซอร์สมาคมเราออกใบเซอร์มาแล้วนะครับ นะเราออกใบรับรองพระแท้นะฮะจากสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยชินราชอินโดจีนนะครับพิมพ์ต้อโลหะผสมปี 2485 วัดสุทัศน์นะครับนะฮะ ซึ่งองค์นี้นะครับนะฮะ ทางเพจของเราปล่อยให้เช่าบูชานะครับตามสภาพนี้เลยนะฮะเลี่ยมทองพร้อมใช้งานนะฮะแล้วก็ติดใบเซอร์สมาคมไปให้ด้วยเลยนะฮะเปิดบูชาอยู่ที่ 26,500 บาทนะครับทองนี่ก็เป็นทองหนา <laughs> ทองดีนะครับอันเนี้ยนะครับทองห้างทองนะครับไม่ใช่ทองแบบทั่วไปทองเปอร์เซ็นต์ต่ำไม่ใช่นะฮะนี่เป็นทองดียกสมหัวสิงห์นะครับนะฮะเลี่ยมทองเนี่ยเพราะเนื่องจากพระองค์ใหญ่เลี่ยมทององค์นี้น่าจะมีหมื่นกว่าๆแล้วครับนะฮะเพราะฉะนั้นองค์นี้ก็ปล่อยให้บูชากันเนี่ยคือพร้อมใช้เลยตามนี้เลย 26,500 บาทนะครับ นะสนใจทัก inbox ครับพูดคุยกันครับ